วันนี้มาแนะนำเกมลดราคาก็คือเกม Euro Truck Simulator สอง ที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบัน ราคาเต็ม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ตีกลมๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือถ้าใครอยากลองเล่นดูก่อนก็กด demo มาลองเล่นดูได้ ว่าคอมคุณไหวไหม อันนี้จะขายอยู่ในเว็บ Steam เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ในคำอธิบายใต้คลิปไปเลือกดูได้ และจะมาแนะนำว่าเราควรซื้ออันไหนบ้างสำหรับผู้เริ่มต้น เพราะว่ามันลดราคาเยอะมาก มันเป็นเกมเมื่อปี สองพันสิบสอง ก็จริงแต่กราฟิกมันพัฒนาขึ้นมาก ลองไปดูคลิปเก่าๆ ล่าสุดที่ผ่านมาของผมได้ มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น มันดีอยู่ แต่บางจุดที่ผมบ่นก็มีความสมจริงอะไรเงี้ย หญ้าแข็งชนแล้วรถติด รถติดหญ้าไปต่อไม่ได้ ต้องถอยอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ย ราวกั้นถนนแข็ง เสาไฟแข็ง แข็งไปทุกอย่าง ชนคือติด บางทีต้องแบบต้องเรียกรถลากเพื่อไปยังร้านซ่อม ซึ่งมันเนี้ยตรงเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อื่นๆโดยรวมการขับขี่มันค่อนข้างดี กราฟิกการบังคับเลี้ยว หรือว่าเครื่องยนต์อะไรต่างๆก็ค่อนข้างสมจริงอยู่ เท่าที่เล่นมา หกสิบ ชั่วโมง หกสิบ ชั่วโมงมันก็ไม่ได้แย่ มันเป็นเกมขับรถบรรทุกที่ดีเกมหนึ่งใน พี ซี อันนี้คือตัวหลักนะ ตัวเกมหลัก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกลมๆ ถ้าเลื่อนลงมามันก็จะมี bundle bundle คืออะไร เป็นชุดมัดรวมว่าไอชุดเนี้ยมันมีอะไรมาบ้าง สามร้อยหกสิบห้า บาทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง คลิกดูที่ Bundle Info หนึ่ง ก็คือตัวเกมหลัก สอง เป็นแผนที่ Going East สาม แผนที่ สแกนดิเนเวีย สี่ ก็คือเป็น High Power Cargo Pack เราจะสามารถรับงานที่เป็นบรรทุกของใหญ่ๆได้ เช่นเครื่องบิน เรือ อะไรเงี้ย ดูตามรูปที่มันวิ่งไป อันต่อมาเป็นของตกแต่งภายในห้องขับ เป็นพวกของวางกระจุกกระจิกเป็นของตกแต่ง ยี่สิบเก้า บาท อันนี้ถ้าไม่จำเป็นก็แต่มันมัดรวมในแพ็คนี้แล้วไง อันต่อมาคือ Wheel Tuning Pack ก็คือเป็นส่วนเสริมที่เอาไว้ตกแต่งล้อ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มแตกต่างขึ้นมายังไงนะ จากเดิม มันอาจจะมีลายเพิ่มขึ้นหรือว่าตกแต่งส่วนอื่นได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ซื้อ ถ้าซื้อเป็น bundle มันจะลดลงไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวม หก อัน ถ้าซื้อแยกนะ มันจะเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ แต่ถ้าซื้อแพ็คเนี้ย มันจะลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยหกสิบห้า ประหยัดไป หกสิบสี่ บาท อะไรเงี้ย ก็ลองชั่งใจดูว่ามันดีขึ้นไหม แต่ถ้าผู้เริ่มต้นจริงๆยังไม่มีตัวเกมเลยเนี่ย ผมว่าโอเคนะ มีแผนที่มาให้สองที่ มันก็จะขยายให้เราได้วิ่งได้กว้างขึ้น ถ้าเป็นตัวเกมเฉยๆเนี่ย มันถือว่าแคบไหม ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ค่อนข้างแคบนะ ถ้าเปรียบเทียบกับ DLC ทั้งหมดที่มันมี ต่อมาเลื่อนลงมา มันจะมี DLC อันนี้คือ DLC ทั้งหมด ที่มันมีอยู่ DLC คืออะไร ย่อมาจาก Downloadable Content เนื้อหาที่สามารถโหลดเพิ่มได้ ซื้อเพิ่มได้ เหมือน The Sims อ่ะ เป็นภาคเป็นภาคไป ตัวเกมหลักฟรีใช่ไหม แต่ต้องซื้อ DLC เพิ่มเพื่อเพื่อให้เล่นอะไรได้มากขึ้น ลองมาไล่ดูทีละอัน สังเกตง่ายๆ ถ้า Paint Job Pack เนี่ยก็คือลาย ลายที่จะอยู่บนตัวรถ ต่อมาเป็นไอบีเรีย ไอบีเรียเนี่ยจะเป็นแผนที่ล่าสุดที่มันมีมาให้อัปเดตเมื่อ สองพันยี่สิบเอ็ด มันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ ร้อยหกสิบเก้า บาท ถ้าใครจะซื้อแผนที่เพิ่มผมให้ซื้อไอ้ที่มันลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ตั้งแต่ Black Sea แล้วก็ Baltic Sea ทะเลบอลติก อิตาเลีย แล้วก็ France Scandinavia Going East ที่มันลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าคุ้ม แต่แผนที่เสริมเนี่ยผมให้แนะนำไปที่ Euro Truck Simulator Map Booster มันจะเป็น bundle แผนที่ทั้งหมดที่มันเคยออกมาแล้วยกเว้นไอบีเรีย ไอบีเรียมันยังใหม่อยู่ มันยังไม่ได้อยู่ในแพ็คนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ในคำอธิบายใต้คลิป เพราะว่าในหน้าหลักของมันเนี่ยมันจะไม่มี bundle แผนที่ Booster ผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ มันจะเป็นแพ็คมัดรวมจะลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประหยัดได้อีก แปดสิบเก้า บาท ผมแนะนำให้ซื้อแพ็คนี้ถ้าจะขยายพื้นที่ สมมุติว่าคุณซื้อตัวเกมหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซื้อตัวเกมหลักอย่างเดียว ไม่เอาแพ็ค Essential ไม่อยากได้ของตกแต่ง ไม่อยากได้แพ็คตกแต่งล้อ แต่อยากขยายพื้นที่ก็ซื้อตัวเกมหลักกับแพ็คนี้คุ้มมากๆ และต่อมาก็คือแพ็ค Cargo Euro Truck Simulator จะมี สาม อย่างตอนนี้ก็คือ Special Transport ก็คือขนส่งพิเศษ มันเป็นของชิ้นใหญ่มากๆ มันจะมีรถนำขบวน แล้วก็ปิดท้ายขบวนเนี่ย รถสีส้มๆ แดงๆ เหลืองๆ ของมันจะใหญ่และกว้าง มันต้องใช้ skill ในการเล่น ถ้าใครเป็นมือใหม่จริงๆ เนี่ย ถ้าใครมีตังค์เหลืออ่ะก็ซื้อได้ หกสิบสี่ บาทเอง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอีกอันนึงเป็น Heavy Cargo แปลตรงตัวก็คือของหนัก ความกว้างมันจะเท่ากับรถเทรลเลอร์ มันจะไม่ยากเท่าไหร่ มันจะไม่ขวางถนนเยอะ ผมว่าอันเนี้ยแนะนำสำหรับมือใหม่เล่นได้ ง่ายกว่า Special สามสิบแปด บาท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรถูก ต่อมาเป็น High Power Cargo สามสิบแปด บาทเหมือนกัน ถ้าแปลตรงตัวก็กำลังสูงเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูทรงแล้วมันก็ของชิ้นใหญ่เหมือนกันอะเป็นเรือ เป็นเครื่องบิน เป็นรถเจาะ รถขุดเจาะ ผมก็ซื้อมาแล้วนะ ผมยังไม่เจองานไหนที่มันเป็นเครื่องบินอะหรือว่าผมยังหาไม่ทั่วก็ยังไม่รู้นะ อันนี้เครื่องปั่นไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ สามแพ็คเนี้ยเป็นแพ็ค cargo พิเศษที่ผมจะแนะนำ แต่ถ้าเลื่อนลงมามันจะเจอแพ็คมัดรวม สาม อย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ Cargo Bundle ถ้าซื้อแยก สาม อย่างเนี่ยมันจะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ถ้าซื้อแพ็คนี้จะเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประหยัดไป ยี่สิบเอ็ด บาท ถ้าใครจะซื้อแพ็ค cargo ก็ให้ซื้อ สาม อย่างนี้ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเอง จากถ้าราคาเต็มมันคือ สามร้อย กว่าเลยนะ สามร้อยเก้าสิบ โดยประมาณ ถ้าราคาเต็มอ่ะ นี่คือแพ็คแนะนำทั้งหมดสำหรับผู้เริ่มต้น สำหรับ DLC ที่เหลือส่วนใหญ่มันจะเป็น ลายรถถ้าใครอยากได้ก็ลองไปดูเพิ่ม ใครอยากได้ลายไหน อย่างเช่นอ่ะลาย Lunar New Year ก็คือตรุษจีนใช่ไหมวาเลนไทน์ฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยคริสต์มาสโจรสลัดไวกิ้ง dragon มังกร อะไรก็ว่าไป แพ็กลายจะเยอะมาก สิบสี่ บาทเอง สิบสี่ บาท ยี่สิบ บาท อันนี้ แปด บาทอะไรวะเนี่ย เช็ค paint job ก็คือประเทศประเทศเช็ค ลายเกี่ยวกับประเทศเช็ค ลองไปดูอะที่มันเยอะๆก็คือลายรถ และสิ่งที่มันจะอัปเดตต่อไปก็คือแผนที่ West Balkan มันกำลังรอประกาศอยู่ว่าจะวางขายตอนไหน อีกอันหนึงก็คือ Heart of Russia มันบอกว่า coming soon สรุปแล้ว Heart of Russia กับ West Balkan อันไหนจะมาก่อนกัน To be announced กับ coming soon อันไหนจะมาก่อน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมว่า coming soon เนี่ยน่าจะมาก่อน อันนี้รอประกาศไง รอประกาศยังไม่รู้เมื่อไหร่ อันเนี้ยใกล้จะมาแล้ว ผมเดานะ Heart of Russia มันบอกว่าเป็นเมืองมอสโกกับเมืองใกล้เคียง อาจจะไม่ใช่รัสเซียทั้งหมด ถ้ารัสเซียทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะแพงอยู่พอสมควร แต่ถ้าใครไม่รีบรออีกสักปี สอง ปี มันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แผนที่เนี่ยนะ เหมือนไอบีเรีย ไอบีเรียมันมา สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ผ่านมา สอง ปีมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เมื่อไหร่เราไม่รู้นะ เดี๋ยวอีกไม่นานมันจะกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนอันก่อนๆ ถ้าใครไม่รีบก็ยังไม่ต้องซื้อไอบีเรียเตื้อก็ได้ รอให้มันลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยซื้อก่อนก็ได้ไอบีเรียเนี่ย สรุปสิ่งที่แนะนำสำหรับมือใหม่ ก็คือตัวเกมหลัก ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็แพ็คเพิ่มแผนที่อีก ห้าร้อยห้า บาท รวมเป็น หกร้อยห้าสิบ โดยประมาณ แล้วก็แพ็ค cargo อีก ร้อยยี่สิบ รวมเป็นประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บวกเศษอีกนิดหน่อย เตรียมไว้กลมๆ แปดร้อย เล่นได้สนุกขึ้น หรือถ้าใครอยากลองขับดูก่อน ก็ซื้อแค่ตัวเกมหลักไปก่อน แล้วเก็บตังไปรอตอน Winter Sale ผมว่ามันกลับมาลดอีกแน่นอน ราคาทั้งหมดนี้ตอนที่ผมลงคลิปเนี่ย มันจะเหลือเวลาลดราคาอีกประมาณ เจ็ด วัน ก็คือถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ในเว็บ Steam ถ้าใครอยากซื้ออยากลองเล่นก็ไปตำกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ